สวัสดีพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบาวฟินนะครับทางช่องครูแหม่มฟาร์มครับผม
อ่ะครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ผู้สู้คนเนาะครับเนาะ เมื่อนี้ก็ออกมาใส่นกนี่นะครับ ไม้เก่าไม้เดิมครับไม้แต่ที่แรกนะครับผม นี่นะครับเอาเอามาน้ำไผ่ครับมาเชียนใหญ่เฮาคือเก่าลุงเอื้องสวัสดีครับ นะครับผมมือนี้ก็ออกมาก่อนนะครับแต่ว่าใส่บ่ได้ว่าสั่นหมาไล่นะครับเพิ่นว่าหมาเฮาครับ เพิ่นเข้าไปใส่ในพูนนะพี่น้องในป่าเพิ่นนะครับ
ไปรัดคอนนอนคนมือ
อืมบัดนี้มื้อนี้ส่วนกันใส่ค้อนนอนครับมื้อนี้ จังไดบุ <laughs> นะครับ นกกระทายคนพี่น้องนกป่ากะบ่คายคันในลุงนะช่วงนี้เนาะเงียบๆแน่นะครับ
อืมแม่ มือนี่ก็ทั้งล้มอยู่มือ
มันล่มนะครับมันก็ล่มอีหลี ซึ่งเพิ่นก็ไล่งัวมานะครับ
มันจะกลับแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นกันอวยขึ้นเมื่อแล้วครับ เพิ่นสิไล่ขึ้นเมื่อนี้มันไว้ลุง
อืมขึ้นไปนี่
นี่นะครับ
บางคนก็ไปไป
นี่แหละครับเดี๋ยวกัน
แต่คิ้วตัวหนึ่ง ยูค้าเนี่ยหายหายเดี๋ยวมาเสียงหน่อยนึง
อืม พูดนะ
อืม คิ้ว
อยู่กลางพูดนะ
แม่
ปาดผุดครับพี่น้อง พูดนะครับหมองเพิ่นเฮ็ดทับใบพูด
แต่ว่ามันก็ขึ้นมาขึ้นมาเข้า
ครับ
ขึ้นมานอน
อืม
แย่มันลง
นะครับพี่น้องเดี๋ยว ตอนนี้
หัวขึ้นมาบินลงว้า
นี่มาจับบ่ เอ้ยบ่จับครับกายขึ้นต้นไม้วับ
นอน
นะครับเอา ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงพี่น้องเดี๋ยวสิพากันใส่นกก่อนนะครับผมล่มครับ นักสีจังไดหาหมองกอดีๆก่อนพี่น้องเอ้ย นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่นกครับ
มักเล็กเอาไปหลายตัวอยู่ดิ
ครับ เอาพี่น้องนกเข้าไปหากุดดุกแล้วนะครับเมื่อกี้นี่เข้าไปจักตัวลงสองเนาะสองนะครับแต่ว่ากะ เงียบไปแล้วครับเป็นนกเสียงเสียงใหญ่ว่าฟินบ่ได้ยินจักเทื่อเนาะพี่น้องนกมีแต่เสียงใหญ่เฮาเพิ่นว่า
อืม
มันอยู่ในนี่ไว้ลุง
มันเข้ามานอนในนี้
อยู่หมองมันเขามานอนในนี่นะครับ
แต่ที่ไปดักมันเยอะ
เขามาคู่ ปัก กุดดุกว่าพี่เนี่ยเสียงเสียงน้อยหาเสียงกลางพี่น้อง แต่ว่าคู่ขึ้นนกเสียงใหญ่อยู่หั่นโอ้บาฟินนึกว่ามันลอยมีนกเสียงใหญ่แต่เหิง เสียงใหญ่เพิ่นนึกว่ามันอยู่นี้ว่าซั่น นะครับเอ้าบัดนี้ก็สิ มาถามนะครับเฮาก็มาถามเซียนใหญ่เฮา อันนกที่บอบาฟินได้ไปอาทิตย์ก่อนๆนี่เนาะลุงเนาะ
นี่
สองอาทิตย์ขึ้นหลังเนาะ โตที่บักดิวไส้เจริญบาฟินได้นะครับบักดิวอ่างหันได้ ประวัตินกหม่องนี้เป็นจังไดลุงบ่น้อง
โอ้ประวัติลงเมืองนี้ มันเป็นต่อมาด้านพญดีได้คน มันที่เป็นต่อไว้แล้วก็บ่แค่ได้นกดอน
ครับ
แต่มือได้มาก็ มือลุ้นมาที่เท่าไปต่อที่ที่เท่าได้เอามาคังมือเดียวคันหรอก
นานเห็นบ่ครับน้ำครับพ่นกับน้ำพี่น้อง อันนั้น
เลี้ยนเหี่ยวก็ได้
นั่น
ก็คันแล้ว
นั่นเอ้เส้นเหี่ยวก็ไปใส่นะครับ
เพราะว่าผู้ใดก็น้ำแต่ว่ากูเลี้ยวเนาะว่ากูเลี้ยวมันหัน
ครับ นี่นะครับ
ผลสุดท้ายเจ๊เล็กเอาด่างไปใส่
<laughs> เสร็จแล้วครับเสร็จจานเล็กแล้วครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม
โอ้ยงามก็งาม แต่ซีเมนแต่ซีเมนมันบ่ทันละ
ครับแต่ว่าบ่ได้ยินเสียงแล้วนุ้ยลุง
บ่ได้ยินเสียงแล้ว
นั่นนะครับผม ก็ยังว่าอยู่ว่าบ่อมันสิเป็นตัวนะพี่น้อง
เป็นตัว
ผู้ผู้เพิ่นเลี้ยงควายอยู่หันเพิ่นก็เป็นเซียนนกเก่า
เนี่ยโอ้ตะกี้เราเล่นทางกันนี่
เนาะเจ้าของที่ ครับ
เราขึ้นต้นไม้เก่งอย่างนี้หั่นน่ะ
นั่นแล้วตู้ดีผู้ที่ผู้ที่อยู่ข้างนกอึ่งมือว่าฟินได้นกนั่นแหละครับพี่น้องครับนั่นแหละครับเพิ่นเพิ่นก็บอกว่านกนี่ได้มาสามสี่มือขันมาสั่น
ดูดี อืม
แต่ว่าตัวบาฟินได้ไปนั้นคุ้นคุ้นพี่น้อง ขานกเตี้ยๆนะครับนกเตี้ยๆต่ำๆแต่ว่าโอ้
หางกับว่าหักติ
บ่หักจักสิน
โอ้
เข้าไปใกล้ๆให้เหงื่อให้หยังคือยังนกจอเฮานี่ก็เซ้ยผมเลยว่าเอ้าคือดีเด้อ
อืม
คุ้นกว่าบักอันนั้น
อืม
คุ้นกว่าอันบักเหล่าขาว
อืม
<laughs> นี่นะครับ ก็เลยว่าโอ้โอ้ขันแม่นบักดิวขันบ้าฟินได้บักดิวนั่นก็สิแก้วแก้วอยู่ครับ แก้วเติบอยู่แต่ว่าบ้าฟินบ่ได้อยู่นะพี่น้องเนาะบ่ได้อยู่เบิ่งมันขัน มื้อนี้กันเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็ตัดหญ้าตัดหยังมันบ่ได้ยินเสียงมันนะครับตัดหญ้าอยู่ข้างเฮือนก็ได้ นะครับก็เลยนี่ล่ะมาถามนะครับบัดนี้ เฮาก็มาหูว่าโอ้หลายเซียนอยู่เพิ่นไปนำเอาลุงเฒ่าก็ไปนำเอานะครับ
เออ พากันน้ำผัดได้เลยคนละตัว
นี่กันยังงาอยู่ครับปีนี้สิได้เล่นนกบ่อนั่นนะครับ นะครับผม เรื่องบ่อนี่ก็สำคัญนี่เนาะลุงเนาะ
แม่น
บ่อใดบ่เป็นก็บ่เป็นเลยเนาะครับ
แม่นจังว่าบัวนี่แต่ว่า เพียเล็กได้ไปแล้วบัวนี่
อืม
เป็นตัว
ครับ
เป็นตัวอยู่นี่เด้อ <laughs> มันบ่ทันหัดคือตะวันเจ๊งแล้วเริ่มเจ๊งแล้ว
อืม
เสียงไง
นี่นะครับ
ตัวได้ขัน ถ้าออกมาตอด
อืมนี่เสียงมันตัวนั้น แอบ
แม่น
นะครับเอาแล้วนะครับเจ้าอบตไอ้ลุงนะครับ
ต่าง ต่างมองเสียงไงนอนเนี่ยมัน
เพิ่นดักไว้นี่นะครับเว้ยผมว่า คุณแล้วเสียงไงสิมันดังปกหัวแล้วบัดนี้
<laughs> เป็นว่าฟังนี่นะมานี่นะ
ครับ มันไปแต่หนีเลยเมื่อกี้นี่นี่นะครับพี่น้องครับมันมามาจับต้นยูคานี่มันก็วีบเข่าหันเลยครับ
บ่ทันเห็นออกจากตัวเลยเนาะเข้าไปฮะ
บ่ครับ ยังมิดอยู่
แต่ว่ามีแต่นก
แต่ว่ามิดเสียงไปแล้วนะครับเจ้ากุดุกนี่สิมักคันนั้นจับก็สิจับไวๆเลยพี่น้อง คันจับนกก็คือแป๊บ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 จับได้เลยนะครับคันจับได้พี่น้องแต่ว่าคันได้กายครึ่งชั่วโมงไปแล้วนั้นนกบ่ค่อยเหยียบมันครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่เศร้าเด้ครับ เมื่อหันบาฟินไปใส่กับลุงเฒ่ามันก็แต่เที่ยงจนบ่ายสองครึ่งมันก็บ่ทันเศร้าครับมันก็ดึงอยู่หั่นล่ะ นกป่าก็บ่เหยียบมัน
ว่าลูกสามกูมือนั่นไปฟังเอ้ยหัวขวดกันเด้
อยู่ใส่เลยลุงมัน
ที่ว่า มันเป็นสามกูหอย
อ่า
เนี่ยกูอีกต่างหาก
<laughs> โอ้อันตัวอยู่บ่ป่านวะเออนั่น
ตัวอยู่ว่าป่าเหรอไปน้ำเนี่ย
แม่นอีหลีครับพี่น้องครับ ตัวอันนี่ละเพราะว่ามื้อนั้นบาฟินไปใส่กับลุงเฒ่านั่นอีตานั่นเราเลี้ยงงัวอยู่เนาะ
อืมเนี่ย
แล้วบัดนี้มันมามันมาเหียกมันมีแต่เหียกเนาะที่แรกได้ยินอยู่สามกุก
อืม
สามกุกนะครับมันขันโยนขึ้นบัดนี้ ไปใส่นกใส่แล้วมันก็มีแต่เหียกใส่เหียกกับเหียกใส่กุกนะครับ มันสิบินเข้านกบาฟินไปได้ก็เล่งหนังสติ๊กใส่มันนะครับ <laughs> ก็เลยบ่ได้ยินเสียงมันโยนจักเทื่อมัน
เรียกว่า
บัดมือรุ่นเพิ่นพากันไปใส่ไว้ลุง
เอ้ยว่ากันเป็นน้ำอีก
<laughs> เป็นนกเหียกกุกนะครับนกสามกุกตัวนั้นพี่น้อง
แต่ว่ามีริวต้นหาความเสียงไง มวน
อืม
หมดที่เท่าไตบ่ถึงว่าไตสุดบ่งกันบ่เนี่ย
ครับ
ลังเข้ามา
อ่านี่แหละครับพี่น้อง
มันบ่เงียบที่ที่ลอยไปยืมมืออยู่ได้เลยเนี่ย
ขัน ขันเข้าไปไปเห็นได้ยินตัวใดล่ะครับ มันก็สิได้นำกันจังซี่ล่ะเนาะลุงเนาะนะครับผม
โอ้มวนมวนนกริวต้นตัวนี้มวน
อืม นี่ครับ
อย่างไงมวนพอ
น่ะอ้าวนี่
ทั้งเนี่ย
หึ อู้
จักเสียงทั้งไหนเนี่ย
แจ็คเสียงอยู่ทางใดเนี่ยพี่น้องมันอบสังกะสีนะครับ เสียงมันจะท่อนสังกะสีครับอยู่พี่ก็มี เจ้าอบตกับคันนะครับเอ้า เดี๋ยวรอรุ่นกันพี่น้องมันสิเป็นจังไดนะครับมื้อนี้
คือมิดแล้ววะ
เจ้ากุดุกนะครับ
ไม่ยอมไปเบิ่งเรื่องมิดเลย
อืมอยู่หันไหนนุ่งไปใส่
บังไว้ละ
นี่นะครับเราพินใส่ เอ้าตอนนี้ก็เป็นเวลาหาโมงยี่สิบนะพี่น้องเนาะพุ่นละแปะหกโมงพุ่นละครับจังสิไปเบิ่งนะครับผม
อืม
อ่ะรอรุ่นครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วพี่น้องเนาะ มาฟิงขี่มอไซค์ลงมาจอดไกลๆนะครับ ตัวหนึ่งบินขึ้นจากขี้ดินนี่นะครับขึ้นจากขี้ดินนี่ครับบินจืดขึ้นไป โอ้เขาป่ามึงนั่นแหละครับ อ่ะ เอาเบิ่งนะครับกุดุกจังใดครับพี่น้อง คือสิ บ่เป็นตาคือปันไดครับมื้อนี้ นะครับ เขามา มันเขาหลายตัวพี่น้อง ถ้ามันเขาตัวเดียวนี่จังคืออยู่นะครับ จะได้รุ่นมื้อนี้เขาหลายตัว นะครับสิมันไล่กันออกจังใด โอ้ยนี่ดิ อ้าวนี่นอนอยู่นี่ครับนี่นี่ มันเฮ็ดห้างมือจังได นะครับ อยู่ไกล ฮะยังไปเบิ่งครับพี่น้องครับ เอานกลงก่อนพี่น้อง อ่ะ บ่มีหยังครับ บ่มีหยังตีงยังดี ครับ นกนอนไกลๆนี่นะครับ อืม เดี๋ยวตีนะคุณดุกเด้อ เอ้ย นี่นะบ่มีหยังครับพี่น้องครับ เงียบนะครับ ปกติดีนะครับ โอเค โอ้ ไปกู้ใส่กันอยู่ข้างหลังเลยครับ อ่ะโอเคครับจะเอานกลงก่อนครับพี่น้องครับ นี่นะครับผมกาผ้ากันเอานกลงแล้วครับมื้อนี้ เป็นจังไดอีลุง เหมือนเดิมนะครับ
บ่อยากเว้า
เออ นะครับ เป็นแต่พระอยู่นี่นะครับไม่ได้เป็นอัน สังกะรีวัดน้ำเขาเจ้าเทือหรอกสิ <laughs> นะครับ ผมอ้าว กะสิมีมือของมันอยู่นั่นแหละพี่น้อง นะครับ ผม มื้อนี้เจ้าอบตนะครับอีลุงเอาเจ้าอบตมานะพี่น้อง ใส่ในป่านี่นะครับ เข้ามาใส่ทั้งหนึ่งมันกับไปอยู่ทั้งหนึ่งเนาะ
แม่น
ปกติมันสิมาขันอยู่นี่นะครับ มามานอนอยู่นี่ สวัสดี อันน่ะไอ้จังคอยมาใส่มันไหมครับ มือพุ่นละมือว่างๆพุ่นละครับพี่น้องครับ ช่วงนี้กับมันฝนแน่นะครับ นกมากะอยาก
อากาศก็ดีก็มือเนาะอากาศ
ครับ ทายขนแน่นะครับมือนี้ก็ล่มอยู่เบิดมือเนาะอีลุงเนาะ
แม่น
ล่มนะครับ แล้วก็เขาก็มาเงียบๆวังหาโมงนี่แหละพี่น้อง นะครับผม
นกเป็นก้อน
ครับ กะสิพากัน เอานกเมื่อแล้วนะพี่น้องเนาะกะฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับ ที่เขามา ติดตามนะครับอ่าช่องครูแหม่มฟาร์มนะครับ ผม มื้อนี้กะ
กลางทุ่งน้ำใหม่
เด้ <laughs> นะครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งคือเก่านะครับ ได้ได้รุ่นนะครับ ผม ฝากพี่ฝากน้องเฮาที่เขามารับชมรับอ่าฟังกันนะพี่น้องเนาะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้กะ อ่าบาฟินกับลุงอึ่งกับสีล่าพี่ล่าน้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมเอาลุงอึ่งสวัสดีครับนะครับ ผมสวัสดีครับ